สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับถนอมศักดิ์ Channel ครับผม คลิปนี้ก็ ผมกับพ่อตาก็จะพา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ไปดักปลาซิวครับผม นะฮะได้อวนมาใหม่ <laughs> ได้อวนมาใหม่นะ เดี๋ยวจะพาไปดักปลาซิวที่หมายเก่าครับ หมายเก่านะ เดี๋ยวไปลองของใหม่ดูนะนะครับเซน เซน เอ่อหนึ่งจุดสามนะครับ ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งนะ ไม่ถึงไอ้ตาตาของอวนนะฮะนะครับหนึ่งจุดสาม อ่ะเดี๋ยวไปดูอวนใหม่กันมา นี่ครับ ได้อวนมาให้ฮะนี่ครับ ขนาดตานะครับราคาก็อยู่ สามร้อยหกสิบห้าบาทนะไปถอยกันมาเมื่อวานนี้นะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่นี่มันอะไรนะ
ตา ตาเส้นครึ่ง
ตาเส้นครึ่งใช่ไหม อ่านี่นะครับ
เส้นครึ่ง
นี่นี่นี่ไปไปลุ้นกันเลยครับพี่น้องไปลุ้นกันนะ ได้ละ อ่านะครับมาถึงหมายนะครับเป็นหมายทุ่งนา หมายทุ่งนาธรรมชาติครับพี่น้องโอ้น้ำเยอะมาก น้ำเยอะมาก ไปดูหมายกันครับว่า มันจะขึ้นเยอะขนาดไหนนะ นี่ครับตามคลองนี่แหละ เดี๋ยวมาดูน้ำน้ำเยอะมากเลย นี่ครับ เป็นหมายคลองธรรมชาติครับทุ่งนา นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะดักตามนี้แหละนะ ดูนาข้าวไปพลางๆก่อนครับพี่น้อง นาข้าว ของชาวบ้านแถวนี้แหละฮะพ่อตาแกรู้จักดีครับ พ่อตารู้จักดี น้ำมาเยอะมากเลยน้ำ ต้นไม้ เตรียมแล้วเดี๋ยวตาเตรียม เตรียมม้วนแกะกันครับพี่น้อง เราใส่ไม้แล้วหย่อนเลย ลึกก็ประมาณสัก ศอกนึงนะความลึก โอเคเอาผูกใส่ไม้นะครับคุณผู้ชม ผูกใส่ไม้ ไม่รู้สิหมานไม่หมานนะ <laughs>
ลืมรองเท้านะอืม
เริ่มมายังครับดูหัวอวนหน่อย ดูปุ่มดูปุ่มอวนหน่อยกระดุบกระดุบกระดุบไป ดูปุ่มอวนมัน กระเพื่อมน้ำหรือเปล่าครับ รอลุ้นกัน เนี่ย ถอยมาใหม่ครับเมื่อวานนี้นะเพื่อการนี้โดยตรงเลยนะ นะ <laughs> เพื่อพี่น้องโดยตรงเลยครับผม ดักปลาซิวครับดักปลาซิวไปหมกครับ ดักปลาซิวไปหมก เดี๋ยวต้องทิ้งไว้สักพักครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะนะครับ เดี๋ยวก็มายกกันนะว่า จะได้พอหมกหรือเปล่านะ ทีแรกเลยนะครับลง เราลุ้นกันครับพี่น้อง เป็นข้าวนาหวานครับคุณผู้ชมนะ แต่ว่าน้ำน้ำน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ เขาต้องได้มาเอาเครื่องสูบน้ำสูบออกครับไม่งั้นมันท่วมข้าว ต้องใช้ข้าวพันนาไอ้ข้าวพันเขาเรียกว่าข้าวหนักนะ ถ้าน้ำนาดีๆอย่างเงี้ย เอาข้าวหนักลงนะครับ จะได้ให้มันทนกับกับน้ำหน่อยอะไรประมาณนี้ จะได้สู้น้ำได้ แต่น้ำเยอะขนาดนี้ ผมว่าเอาพวกผักบุ้งลงดีกว่านะครับปลูกผักบุ้งลง น่าจะแจ๋วเลยนะ แล้วก็เราไม่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องน้ำเลยครับ เนี่ย เอาผักบุ้งลง เก็บผักบุ้งขาย ตาแกเอาขอเกี่ยวไปเกี่ยวหญ้าออกนะครับเราจะดึง มีการดึงลากไปทางนู้นนะ ลองดู ไม่ค่อยกระเพื่อมน้ำเลยครับฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ ปลาซิว เราจะย้ายมาทางนี้ เดี๋ยวลองยกดูครับคุณผู้ชมไม่ค่อยขึ้นเลยฝั่งนี้ เดี๋ยวเราย้ายมาฝั่งนี้ครับคุณผู้ชม เราย้ายมาฝั่ง
ดึงไปอีก
ฝั่งนี้โอเคอยู่ครับฝั่งนี้ เริ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว ทิ้งไปสักพักครับ ทิ้งไปสักพัก ขึ้นเยอะอยู่ฝั่งนี้ครับเริ่มมาแล้วฮะเริ่มหัวอวนเริ่มกระเพื่อมแล้วครับ หัวอวนเริ่มกระเพื่อมแล้ว เออฝั่งนี้โอเคหน่อยเห็นหัวอวนไหม ปุ๊บบับปุ๊บบับปุ๊บบับแล้ว ฝั่งนี้มีหน้าลุ้นหน่อยครับเห็นกระโดดไหมครับ เริ่มกระโดดละเริ่มกระโดดละ ตัวนี้ทิ้งไว้สักพัก โอ้โหเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับเห็นไหมฮะหัวอวนครับ นี่ฮะนี่ฮะ มีลุ้นหน่อยครับฝั่งนี้มีลุ้นหน่อย ฝั่งทีแรกไม่ไม่หมานเลยทีแรก ฝั่งนี้มีโอกาสได้หมกอยู่ครับ ปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับเลยฮะเต็มเลย ฝั่งนี้แจ๋วฝั่งนี้แจ๋วมีลุ้นครับคุณผู้ชมฝั่งนี้ ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆมันลอยขึ้นมาผิวน้ำครับพวกปลาซิว ปลาซิวจะอยู่ตามผิวน้ำนะครับ นะฮะ มีลุ้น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  เดี๋ยวรอตอนยกนะครับเดี๋ยวรอตอนยก หัวอวนเริ่มกระเพื่อมน้ำปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับแล้ว ตลอดตลอดสายเลยตลอดแนวอวนเลย โอ้โหเดี๋ยวมารอดูตอนยกอีกทีหนึ่ง ในระหว่างรอ พ่อตาแกเก็บหอยไปด้วยครับ ดูแกเก็บหอยเป็นหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ ดูเก็บหอยเชอรี่ หอยเยอะครับหอย หอยลาย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ครับคุณผู้ชม นั่นนะ จีหอยจีหอย <laughs> ในระหว่างรอ ในระหว่างรอ เอาหอยไปลวกด้วยนะ <laughs> ลอยน้ำอยู่นั่นนะ ขวาหมับ ปั๊บ โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย
หอยเชอรี่
โชว์หน่อย โอ้โอเคครับ ในระหว่างรอปลาซิวนะ
เชอรี่เชอรี่
เชอรี่ว่างั้น อ่านี่ก็ได้พอลวกแล้วนะ เออนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองยกดูสักทีครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ พอได้อยู่ครับคุณผู้ชม พอได้อยู่พอได้อยู่ นะ นี่ครับตัวปลาซิวครับขาวขาว ปลาซิวนี่นี่ นี่ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ฮะ โอ้โหหมาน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 อยู่ฝั่งนี้มันหมานครับ เดี๋ยวมาแกะปลาซิวกันครับพี่น้อง แกะปลาซิวกัน ปลาซิว พอได้หมกอยู่นะ เนี่ยคุณผู้ชม ยกทีก็ประมาณนี้ครับเนี่ย แม่ไข่แม่ไข่เลย ปลาซิวอ้าวปลาซิวอ้าว นะ ทีสองทีนี่ก็ได้หมกแล้ว ครับผม หมายคลองธรรมชาติครับหมายคลองธรรมชาติ ไข่หอยเชอรี่ สีชมพูสวย ในระหว่างรอเก็บหอยเชอรี่กัน <laughs> เก็บหอยเชอรี่ไปไปลวกหน่อยนี่ฮะเป็นอาหารได้ครับ เป็นอาหารได้อาหารประจำถิ่น <laughs> หอยเชอรี่ กี่หอยกี่หอย เดี๋ยวมายกกันอีก ทีครั้งที่สองครับพี่น้อง สิหมานบ่หมานลุ้นกันต่อครับ
ไปไหนดี ไปนี่ดีกว่าไหม เรามาซื้ออีกที กินเจเจที่นี่
ครั้งที่สองไม่หมานครับ เอามาที่เก่าตรงนี้ ไปครับยกครั้งสุดท้ายครับพี่น้อง หมดแล้วเก็บแล้วครับ เก็บแล้ว ไม่มีปลา น้ำมันเยอะมาก น้ำมันเยอะมากครับ เดี๋ยวต้องรอให้น้ำลด เดี๋ยวต้องรอช่วงเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรเดี๋ยวจะมาถ่ายวีดีโอให้ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครับว่า นาแถวเนี้ย ใจกลางเมืองระยองเลยนะ ชอบทำวิดีโอ มาขอติดต่อแกไว้แล้วครับ ไม่หมานครับน้ำมันเยอะ ได้ไปหน่อยเดียว เดี๋ยวได้หอยไปจีอยู่เอาหอยไปลวก ก็ไม่ไม่หมานครับไม่หมาน ไม่มายอมเดียวเอง ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับเช้านี้ผมกับพ่อตาก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม เช้านี้ดักปลาซิวไม่หมานครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำมันเยอะพ่อ น้ำมันเยอะ